หลาย ๆ คู่ที่เป็นคู่เพศทางเลือกเนาะเขาสร้างธุรกิจสร้างชีวิตอะไรมาด้วยกันอยู่กินกันมาแบบ สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี in the end คู่สมรสเขาไม่ได้ไม่ได้มีสิทธิในการ ตัดสินใจอะไรมัน มีการบันทึกมีการลงเป็นลายลักษณ์อักษร มีการมีกฎหมายรับรองมันดีเสมอ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดในสามโลกรีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหลีสนแตกใดๆทั้งสิ้นนะคะตอนนี้พอดีมา เยี่ยมแฟนนะคะแฟนแฟนมาเขาเรียกว่าอะไรนะมา business trip นะก็เลยตามมาอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้ตามมาเฝ้าผู้ชายวันนี้จะมาทำคลิปสั้นๆในการ celebrate สิทธิการจดทะเบียนของเพศทางเลือกนะครับก็คือสมรสเท่าเทียมของประเทศไทยที่ผ่านไปแล้วเคยทำคลิปลงไปแล้วนะแต่ว่าอันเนี้ยพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคมปีหน้านะครับที่สยามพารากอนเลยนะคือจะมีการจดทะเบียนพันคู่อย่างเงี้ยแล้วก็จะมีการจดบันทึกลง Guinness Book ด้วย World Record ด้วยว่าเออเป็นการจดทะเบียนน่าจะที่มากที่สุดหรือว่า LGBTQ+ ที่มากที่สุดใน
ท่านนะครับสำหรับเรื่องการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกทมเองคงเป็นส่วนเล็กๆของการเดินทางอันยาวไกลนี้นะครับแต่ว่าต่อจากนี้ไปเราต้องรับไม้ต่อ
กทมพร้อมค่ะคุณสมบัติผู้ที่จะมาจดทะเบียนเกณฑ์อายุคือสิบแปดปีบริบูรณ์นะคะถ้าไม่ถึงสิบแปดปีมีเหตุจำเป็นอย่างไรต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองมีเงื่อนไขรายละเอียดที่จะต้องชัดเจนว่าไม่ใช่เป็นผู้วิกลจริต หรือไร้สมรรถภาพหรือไร้ความสามารถไม่ใช่เป็นญาติสืบสายโลหิตโดยตรงทั้งสายขึ้นและสายลงนะคะบุตรบุญธรรมจะจดทะเบียนกับบุตรบุญธรรมอันนี้ทำไม่ได้คนที่จะมาจดมีอยู่แล้วห้ามจดนะคะ ต้องหย่าก่อนอันนี้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดจะต้องมีพยานจะต้องมีการยินยอมต่อหน้านายทะเบียนเพื่อให้นายทะเบียนบันทึกความยินยอมที่ว่านั้นเอกสารที่จะใช้ถ้าเป็นคนไทยหลักๆคือบัตรประจำตัวประชาชนจะใช้ไทย ไอ ดี ของกรมการปกครองก็ได้ต่างชาติจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือพาสปอร์ตเอกสารอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือการรับรองจากสถานทูตที่ยืนยันว่าท่านผู้นี้ไม่เคยมีการจดทะเบียนมาก่อนอุบอิบไม่ได้อาจจะต้องมาคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสัญญาก่อนสมรสเกี่ยวกับทรัพย์สินและอื่นๆทั้งหมดนี้คงไม่ยากมากนะคะกทมขอเป็นส่วนหนึ่ง อาจารย์ใช้คำว่าส่วนเล็กๆหมอว่ามันยิ่งใหญ่นะคะ
ใดๆก็แล้วแต่การเปลี่ยนแปลงทุกการเปลี่ยนแปลงมันย่อมดีเสมอนะสำหรับเราแล้วก็ เจเจแม่แม่พี่ๆน้องๆอะไรเงี้ยหนูๆต่อสู้เรื่องพวกนี้มานานแล้วในฐานะที่เราก็เป็นหนึ่งในคู่สมรสเพศทางเลือก อ่าคู่หนึ่งอะไรเงี้ยเราก็มีประสบการณ์ตรงมาเพราะว่าตอนที่เอ็ดสมรสกับชาวเยอรมัน สามีสิบกว่าปีที่แล้วเงี้ยสมัยก่อนมันที่เยอรมันเขาเรียกว่า partnership นะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการต่อสู้ที่ยุโรปเนี้ยมันก็มีมานานแล้วล่ะเพราะว่าที่นี่ก็ค่อนข้างหลายๆประเทศนะในยุโรปค่อนข้างเคร่งเพราะว่าเขาเป็นคาทอลิกนะเป็นเป็นคริสเตียนเนาะก็เรื่องเรื่องเพศทางเลือกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะขนาดผู้หญิง ที่ได้ผ่านการสมรสอ่ะก็คือถ้าคนที่เคร่งมากๆเขายังไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์เลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ โลกมันเปลี่ยนไปมากๆแล้วอะไรเงี้ยคนที่นี่ก็ open คือเขาไม่สนหีสนแตกใดๆจริงๆอ่ะคือไม่แคร์จริงๆว่า you จะชอบใคร you จะอะไรแต่เขาแคร์ว่าคุณทำอะไรให้สังคมคุณเป็นคนยังไงมากกว่าอะไรเงี้ย anyway จากประสบการณ์ส่วนตัวของเราอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันโอเคนะมันมันเป็นอะไรที่ดีนะเพราะว่าอย่างตอนที่เอ็ดมาอย่างเงี้ยเอ็ดก็เป็นถือว่าเป็นต่างด้าวเนาะมา ขอวีซ่านักเรียนเรียนภาษาธรรมดาเราก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในพำนักอยู่ในในประเทศเยอรมันได้ประมาณหนักระยะเวลาช่วงหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ มีช่วงหนึ่งแหละเอ็ดตัดสินใจเกือบตัดสินใจจะกลับละแล้วพอดีแฟนเขาขอแต่งงานอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเออแต่งงานเหรออะไรเงี้ยแล้วก็โอเคแต่งก็แต่งอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ยังอายุยี่สิบกว่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็รักกันก็ถ้าแต่งได้ก็แต่งอะไรการจดทะเบียนการแต่งงานของเพศทางเลือกในสมัยนั้นอ่ะเขายังเรียกว่า partnership อยู่ก็คือยังไม่ได้เป็น marriage เหมือนเหมือน traditional relationship ก็คือเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคู่สมรสชายหญิงที่เป็นแบบแผนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสิทธิทางกฎหมายอ่ะมันก็ยังมี มันยังไม่เท่าเทียมกันอะไรเงี้ยในสมัยที่แต่งงานอย่างเงี้ยปกติผู้ชายกับผู้หญิงในเยอรมันเงี้ยพอแต่งงานกันเขาจะสามารถ ลดหย่อนภาษีได้เพราะว่า ผู้เขาเรียกสังคมที่ที่ประเทศ ยุโรปเนี้ยส่วนมากจะเป็นสังคม ผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นเขาอยากให้รณรงค์ให้ผู้ชายกับผู้หญิงแต่งงานกันเพื่อให้มีลูกพอมีลูกก็เป็นกำลังในการพัฒนาเศรษฐกิจและก็ประเทศในอนาคตใช่ปะ คู่สมรสที่เป็นแบบแผนเนี้ยเวลาแต่งงานกันก็จะได้รับการลดหย่อนภาษีพอมีลูกเด็กก็จะได้เงินเด็กอีกปัจจุบันนี้ก็ยังได้นะแต่ สมัยก่อนอะ LGBTQ+ ก็คือคู่สมรสของเพศทางเลือกอะ มันยังไม่ได้มันยังไม่ได้สิทธิ์ไอตัวลดหย่อนภาษีว่าตอนนั้นที่เอ็ดแต่งคู่สมรสต่างด้าวอ่ะยังไม่สามารถเลือกตั้งอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะจำไม่ได้ exactly แล้วแต่ว่าสิทธิของคู่สมรส LGBTQ+ ในประเทศเยอรมันล่าสุดก็คือมันใกล้เคียงกับ คู่สมรสแบบแบบแผนมากมากใกล้เคียงกันมากอะไรเงี้ยแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่การเปลี่ยนแปลงการต่อสู้มันก็สู้มาเรื่อยๆมันไม่ใช่ว่าปุ๊บอยู่แบบสมรสเท่าเทียมทุกอย่างมันจะเท่าเทียมกันมันจะไม่ใช่เรื่องของการรับรองคำนำหน้านามหรืออะไรก็แล้วแต่มันมันก็ยังต่อสู้กันไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าเป็น good initiative ก็คือเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วที่เฮ้ยจดทะเบียนรับรองคู่สมรสเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมันจึ้งแล้วแล้วเป็นเป็นน่าจะเป็นรู้สึกว่าไทยจะไม่ผิดก็คือประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นประเทศที่สามในอาเซียนที่ คู่สมรสเอ่อ LGBTQ+ สามารถจดทะเบียนสมรสกันได้อะไรเงี้ยซึ่งเป็นอะไรที่ดีแล้วก็ เรื่องต่อๆมาสิทธิต่อๆมาประกันสังคม whatsoever อะไรต่อๆมา ถ้ามันจะตามมาเดี๋ยวก็เราก็ต่อสู้กันไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้มันเป็นอะไรที่ดีนะเพราะรู้สึกว่าอะไรที่มัน มีการบันทึกมีการลงเป็นลายลักษณ์อักษร มีการมีกฎหมายรับรองมันดีเสมอ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นในทีวี หรือว่าเห็นตามข่าวเงี้ยหลายๆคู่ที่เป็นคู่เพศทางเลือกเนาะเขาสร้างธุรกิจสร้างชีวิตอะไรมาด้วยกันอยู่กินกันมาแบบ สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี in the end คู่สมรสเขาไม่ได้ไม่ได้มีสิทธิในการ ตัดสินใจอะไรเลย ถ้าเกิด อ่ะคู่สมรสอีกคู่ของเขาอะไรเงี้ยมีเป็นโรคไม่สบายเข้าโรงพยาบาล whatsoever หรือว่าเสียชีวิต in the end ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยธุรกิจที่สร้างขึ้นมาหรืออะไรสิทธิที่เขาควรจะได้เขาก็ไม่ได้รับเหมือนคู่สมรสที่เป็นแบบแผนนะมันเป็นอะไรที่ดีนะเอ็ดว่าแล้วก็ในเรื่องของการที่แบบเขาเรียกอะไรนะผู้ชายอย่างเงี้ยมาอยู่กินกับกระเทยบ้างละพอไปเจอผู้หญิงพอพออยู่กินกัน อยู่กินกันหลายปีสร้างธุรกิจด้วยกัน อ่ะแต่งงานกันไม่ได้อีกหน่อยผู้ชายไปเจอผู้หญิงแท้แต่งงานกับผู้หญิงและอ่ะคู่ครองที่อยู่ด้วยกันมาที่เป็น LGBTQ อย่างเงี้ยอยู่ไปต้องหลายปีสร้างอะไรมาด้วยกันแต่ไม่มีสิทธิอะไรเกี่ยวกับ สินทรัพย์ทรัพย์สมบัติอะไรเลยมันก็ไม่แฟร์ใช่ไหมเพราะอย่างที่บอกว่าการทำอะไรที่มันถูกต้องกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายมีการลงทะเบียนมีอะไรที่เป็นลายลักษณ์อักษรเข้าระบบมันเป็นอะไรที่ดีมันจะทำให้สังคมอ่ะมันก็เป็นแบบแผนเนาะทำให้คนก็เดินตามเดินตามระเบียบแบบแผนนะมันทำให้คนเราอ่ะรู้สิทธิและหน้าที่ ในการปฏิบัติในสังคมเนาะว่าเอ้ยมันต้องทำยังไงอะไรยังไงไม่ใช่แบบเฮ้ยยูไม่มีสิทธิ์ต้องตามกฎหมายนะเพราะว่ากฎหมายไม่รับรองเนี่ยฉันจะทำอะไรกับเธอก็ได้พอพอเรื่องกฎหมาย พอกฎหมายด้านเนี้ยมีการรับรองแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีเสมอเอ็ดว่ามันมันทำให้สังคมมีแบบแผนขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็คือขอมาทำคลิปสั้นๆละกันในการ congratulation นะครับกับคู่สมรสของ LGBTQ+ ของประเทศไทยนะก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ